กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกษัตริย์หนุ่มคนหนึ่งได้เสด็จประพาสป่า เพื่อการบันเทิงพระหฤทัยเป็นเนืองนิด กระทั่งครั้งหนึ่งที่เสด็จประพาสอุทยานใกล้กำแพงเมือง ไปกับทหารองครักษ์มากมาย ซึ่งคอยดูแลพระองค์ใกล้ชิด อารักขาพระองค์อย่างดี ไม่ให้อันตรายใดๆเข้ามาใกล้เลย ธรรมชาติรื่นรมคราวนั้น ครอบงำจิตใจของกษัตริย์หนุ่มให้ตกอยู่ในอารมณ์รักไว้อย่างละมุนละไม ลันลา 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 เอ๊ะ เสียงผู้ใดไพเราะน่าฟังยิ่งนัก กษัตริย์หนุ่มเมื่อได้ยินเสียงหญิงสาวกำลังร้องเพลงอยู่ในป่าใกล้ๆกับบริเวณที่พระองค์เสด็จผ่านนั้น กษัตริย์หนุ่มจึงรับสั่งให้ผู้ติดตามเดินทางล่วงหน้าไปก่อน ด้วยปรารถนาจะพบเจ้าของเสียงที่สุดแสนจะสดใสดุจนกน้อยนั้น เธอเป็นใครกันนะ ทำไมขับร้องได้จับใจเช่นนี้ เมื่อเสด็จมาใกล้กับเจ้าของเสียง พระองค์จึงทอดพระเนตรเห็นนางงามร่ายรำขับร้องอย่างร่าเริง อยู่ครู่หนึ่งจึงแสดงองค์ออกไป ขออภัยด้วยที่ข้าทำให้เจ้าตกใจ ข้าได้ยินเสียงร้องเพลงช่างไพเราะน่าฟังยิ่งนัก จึงเดินตามเสียงมา เมื่อนางงามนั้นคลายความตกใจ กษัตริย์ก็ปลอบโยนด้วยมัทุรสวาจา ทรงเผยความในใจข้อที่โดนกามเทพยิ่งสอนรักปักสวงตั้งแต่แรกเห็น จุดเริ่มต้นดังกล่าวนำมาซึ่งความผูกพันความรักใคร่จนล่วงล้ำเกินเลยตามธรรมชาติฉันชายหญิง เวลาล่วงมาเกือบร้อยราตรี หญิงชาวป่าสัมผัสว่าเริ่มตั้งครรภ์และมีนิมิตเห็นแสงในครรภ์สว่างพรางพราย ท่านพี่ น้องตั้งครรภ์เพคะ และน้องมีนิมิตแปลกๆ เห็นแสงในครรภ์ส่องสว่างออกมา นิมิตอย่างนี้แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะเพคะ โอ้ น้องรัก นิมิตของเจ้าเป็นนิมิตที่ดี กษัตริย์หนุ่มดีใจยิ่งนัก ทรงถอดพระธรรมลงโกเมน ประทานให้วงหนึ่ง น้องรัก ถ้าทารกเป็นหญิง เจ้าจงนำแหวนนี้ไปขายเพื่อเลี้ยงชีวิตเถิด แต่หากทารกเป็นชาย เจ้าจงนำเขาเข้าไปหาพี่ในพระนคร และแล้วกษัตริย์หนุ่มก็เสด็จจากไป และได้ฝากคำลากับหญิงอันเป็นที่รักให้ดูแลรักษาตัวและลูกน้อยในครรภ์ให้ดี สาวชาวป่าเฝ้าถนอมครรภ์จนครบกำหนดเวลาก็คลอดเป็นกุมารน้อยงดงามน่ารัก นางเลี้ยงดูต่อมาจนวัยดรุณนั้นย่างเข้าห้าขวบ แม่จ๋า พ่อหนูล่ะ พ่อหนูอยู่ไหน ทำไมพ่อไม่อยู่กับเราล่ะจ๊ะแม่ ไว้ถึงเวลา แม่จะเล่าเรื่องพ่อของลูกให้ฟังนะจ๊ะ ได้จ้ะแม่ หนูจะรอฟังนะจ๊ะ วันหนึ่ง ซึ่งความสงสารบุตรมากล้นจนเก็บเป็นความลับไม่ไหว เมื่อลูกน้อยถามแล้วถามอีกว่าพ่ออยู่ไหน ทำไมแม่ไม่เล่าเรื่องพ่อให้ฟัง แม่จ๋า พ่อหนูละจ๊ะ พ่ออยู่ไหน ทำไมแม่ไม่เล่าเรื่องพ่อให้หนูฟัง คนในหมู่บ้านเขาเรียกหนูว่าลูกไม่มีพ่อ ไม่จริงใช่ไหมจ๊ะแม่ หนูมีพ่อใช่ไหม แล้วพ่อหนูอยู่ไหนละจ๊ะ โธ่ ลูกรักของแม่ ช่างน่าสงสารจริงๆ นางให้กุมารนั่งลง ประนมกรแสดงความเคารพ ดุจนั่งอยู่เบื้องพระพักตร์ของบิดาก่อนเผยพระนาม พ่อของลูกคือพระเจ้าพมทัตเป็นพระราชาของเรา ชาวพาราณสีทั้งมวล แม่จ๋า ลูกอยากกราบพระบาทของเสด็จพ่อสักครั้ง ก็ได้จ้ะ พรุ่งนี้แม่จะพาเจ้าไป รุ่งอรุณวันต่อมา สองแม่ลูกได้เดินทางมาถึงยังกำแพงมหาราชวัง แม่จ๋า เดินเร็วๆสิจ๊ะ หนูอยากเห็นหน้าเสด็จพ่อแล้วจ้ะ ใจเย็นๆสิลูก ทหารเขามองเราใหญ่แล้ว ลักษณะพระโพธิสัตว์องอาจผึ่งผายทำให้ทหารรักษาประตูวังมีจิตเมตตา ครั้นรู้เรื่องราวประกอบกับเห็นพระธรรมลงโกเมน ก็เข้าช่วยเหลือให้เข้าเฝ้ายังตำหนักหลวงได้อย่างง่ายดาย เมื่อสองแม่ลูกเข้ามาถึงพระราชวังก็พบกับพระเจ้าพมทัต แต่เรื่องก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกเขาคิดไว้ พระเจ้าพมทัตเมื่อเห็นสองแม่ลูกก็จำได้ พระองค์ทรงตกพระทัยและไม่กล้ารับว่าเคยมีสัมพันธ์กับหญิงสาวชาวบ้าน เสด็จพี่เพคะ น้องพาลูกมากราบเสด็จพี่ ตามคำสัญญาที่เสด็จพี่เคยให้ไว้เพคะ นี่คือพระธรรมลงโกเมนที่เสด็จพี่เคยประทานให้น้องไว้ เมื่อพระเจ้าพมทัตได้ยินดังนั้น จึงตอบกลับไปว่า มันยืนยันอะไรไม่ได้หรอก แหวนนั้นข้าทำหายตอนเที่ยวป่าตั้งนานแล้ว เจ้าคงเก็บได้สินะ ทารกน้อยเมื่อเห็นกษัตริย์หนุ่มตอบดังนั้น จึงพูดกับพ่อว่า เสด็จพ่อใจร้ายจัง ทำไมพูดกับแม่อย่างนี้ เมื่อพระองค์ไม่ทรงเชื่อ หม่อมฉันก็มีแต่สัจจะและบุญกุศลที่หม่อมฉันทำมา หากกุมารนี้เป็นโอรสของพระองค์ เมื่อถูกโยนขึ้นเบื้องสูงก็ขอให้ร่างลอยอยู่อย่างไม่ตกลงมา แต่หากไม่ใช่ก็จงตกลงมาตาย หากพระองค์ไม่ประสงค์ในบุตรของพระองค์ หญิงชาวป่าเหวี่ยงร่างกุมารขึ้นบนอากาศสุดแรง กุมารนั้นลอยตัวนิ่งอยู่ได้เป็นอัศจรรย์ ด้วยแรงอธิษฐาน กุมารน้อยประนมกรถวายบังคมพระราชบิดา ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งหมู่ชน โปรดชุบเลี้ยงข้าพระบาทเป็นโอรสไว้เฉกเช่นเลี้ยงดูคนเหล่านี้ด้วยเถิด ด้วยเดชะพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์เจ้า พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงตรัสเรียกกุมารลงมาซบพระอุระ ณ บัดนั้น ลูกเอ๋ย พ่อขอโทษด้วย จริงๆแล้ว เจ้าคือโอรสของพ่อ หลังจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็ประกาศให้จัดงานเฉลิมฉลอง ประกาศนามพระราชโอรสว่ากันทวหนะ และพระราชทานให้เป็นมหาอุปราช หญิงชาวป่ากับโอรสน้อย ใช้ชีวิตอยู่ในวังอย่างมีความสุข จวบจนกระทั่งพระราชบิดาเสด็จสวรรคต กุมารน้อย ราชโอรสก็ของราชสมบัติสืบมา ทรงพระนามว่าพระเจ้ากันทวาหนะ ครองทศพิธราชธรรมจนครบอายุไข ในสมัยพุทธกาล สาวชาวป่ากำเนิดเป็นพระนางสิริมหามายา กุมารน้อย เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า